อย่างคือครีมอาบน้ำดีลาสกีของคุณแอนอรดีนะครับผู้ใดสนใจอยากได้ผลิตภัณฑ์วันแค่เดินตรงไปที่บูธเลยนะครับผมบูธอยู่นะครับ ตรงหน้ามือมิกของเรานะครับผมรอต้อนรับนะครับรอบริการพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำอยู่พร้อมด้วยเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ ไม่มีมีชีวิตเกินร้อยเอ็มร้อยห้าสิบร่วมนวดหน้าห้างทุกงานหมอลำสูตรหอมน้ำผึ้งสดชื่นอาบร้อนจุใจนะครับผมสูตรใหม่ซิต้า เอ เอช เอ สกัดบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลัดเซลล์ผิวหมองคล้ำ boost ผิวใสพร้อมกันแดดในทุกสูตรนะครับผมพี่น้องมีสี่สูตรด้วยกันสูตรที่หนึ่งไข่มุกคอลลาเจนให้ผิวใสเด้งฉ่ำออร่าสูตรที่สองคาคาราวิตามินซีผิวเนียนใสไร้จุดสูตรที่สามซากุระไฮยาผิวชุ่มชื่นอิ่มน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและสูตรที่สี่ครับผมสาหร่ายแดงวิตามินดีผิวตึงตึงกระชับอ่อนเยาว์นี่คือบริการสับกุหลาบอย่างเป็นทางการกับหลานหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลที่เก่าครับผมนำความสุขความเท่มาฝากกับพี่ตะน้องคำขึ้นมานี้พี่น้องรีบเรียกไว้ครับผมเข้าสู่สถานบันเทิงนะครับดึงทุ่มตรงลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย มอบความสุขความบันเทิงพี่น้องเป็นเพลงใน ฤดูกาลที่เก่าฝากผลงานการแสดงพี่น้องคำขึ้นมานี้ครับ
เอาเก้าชั่วโมงครับ ใช่ เออโอ้โหได้ได้รับเลย เอามาจากใต้เลยใช่ไหมครับ นะครับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มก็กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะฮะท้องฟ้า ปลอดฝนครับผม ไม่มีฝนครับแล้วก็พื้นที่ก็ ไม่แฉะครับพื้นที่ไม่แฉะนะครับมาเลยที่กินซ่ารังสิตถ้าใครมาไม่ได้ก็กดลิงก์ที่ปักหมุดครับเอามาให้พ่อ เอามาให้พ่อด้วย เอาเอาให้ยายเก็บไว้ลูกให้ยายเก็บไว้ซื้อนมนะคะ ให้ยายเก็บไว้ซื้อนมค่ะเอาให้ยายเลยลูก เอาให้ยายเลยให้ยายซื้อนมครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนลูก ขอบคุณค่ะคุณยาคุณย่าคุณยายก่อน ขอบคุณค่ะ กดลิงก์ที่ปักหมุดตอนนี้ยังทันนะครับผมเข้ากลุ่มชมไลฟ์สด วันนี้ไม่น่า ขอขอคุณยายสักรูปหน่อยลูก มามาจากจังหวัดไหนครับแม่ นครศรีธรรมราชโอ้โหมาจากนครศรีธรรมราชมาได้ดูสองวันเลยวันนี้เราก็พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้ ครับพรุ่งนี้เดอะมอลล์บางกะปิ อ๋อได้ได้ได้ครับ
แขนตึงไปเลย
ตอนนี้มีชุดใหม่มาให้แดนเซอร์ด้วยนะครับ มีชุดใหม่มาให้แดนเซอร์ด้วย
บางคนน่ะข้างหลังน่ะแขนยังงออยู่ แขนตึงไปเลยจะอยู่ตรงนี้
อ่า
ขนาดหรือว่าตรงข้างบนน่ะต้องตึงขึ้นอย่างเดียว
โอ้เห็นบอ เพ่นสีมงกุฎเธอเลยแล้ว
อ้าวโอเคขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะก่อนลูก พี่ๆเขาซ้อมเต้นหนูซ้อมยังคะ ขอบคุณเอาให้ยายเลยลูกเอาให้ยายเลยเอาเงินแม่เบิ้งแม่เพิ่นเอาเงินมาให้พอ เอาให้ยายเลยซื้อนมค่ะ หนูจะออกช่วงไหนช่วงช่วงพ่อ ช่วงพ่อกับแม่ร้องเพลงคู่ครองเหมือนเดิมเนาะ ใครที่จะให้รางวัลก็เตรียมไว้เลยนะครับอาจจะมีเวลาไม่ไม่นานมาก เห็นบ่ครับมาหอดแล้วก็จะขึ้นเวทีเลย ลูกหมอลำ เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ เอาแห้งแง่งแห้งงามเลยลูก ฮักหลายตั้งแต่เป็นบ่าวกับพ่อผู้สาวมามากมายยังบ่มีไผเบกสายตาอายได้ปานนี้ยิ้มแต่ละทีคนซ้อมทั้งพี่หัวใจสิวายดังนางสาวไทยที่เดินโยกย้ายบนเวไม่ต้องลงลูกหยุดอยู่กับเขานั่นแหละ อยู่กับพี่พลอยอยู่กับพี่พลอย ติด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  ผู้ใดบ่เข่ามือแรงนี่พลาดหลายหลายครับ รังสิตไม่ตกครับผม มามามา ป่ะเราเราลงไปสวดมนต์เนาะ ลงไปสวดมนต์สวดมนต์ครับผม พ่อก็จะแต่งหน้า หนูก็ทาแก้มนิดนึง ขึ้นเวทีได้แล้วชุดพร้อม ชุดพร้อมชุดพร้อม